มาคำถามแรกนะครับกับ น้องหลิงผู้หลงไหลในตัวยูกาลิน รักเขาไหมเตง กูต้องอ่านแต่เองหรืออ่านเตงวะ ถ้ากูตอบไปเด็กมันจะใจแตกไหมวะไอ้เหี้ย มาคำถามต่อมาจากคุณธนาธรอรุณวาน จะเลิกดองงานได้ยัง ไม่ สรุปตัวโฮตอน6มาเมื่อไหร่อีกครึ่งปีตามที่พวกมึงบอกอะ ยูกาลินกับเบียร์คุเลนเลือกใคร กูเลือกแม่พระไอ้เหี้ย ทำไมถึงเลือกเล่นตัวโฮซีบี คำถามดีคำถามดี จะตอบไงดีอะไว้หลังไมค์ไว้หลังไมค์ แล้วจะกลับเข้าไปเป็นแอดมินกลุ่มตัวโฮซีบีไหมไม่ รักพี่แซกไหม ถ้ากูตอบไปพี่แซกจะยิงกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ยชอบอะไร คำถามต่อมาจากคุณชาวไซย่าแห่งเกนโซเคียวฟังจากชื่อมึงแล้ว ทำไมถึงเลิกเล่นโตโฮมึงหมายถึงโตโฮซีบีใช่ไหม ตอบไว้ตรงนี้เลยกันเนาะถึงโตโฮซีบีเนี่ยจะเป็นเกมที่กู เล่นแต่ที่กูเลิกเนี่ยเพราะว่าโตโฮซีบีเนี่ยมันทำให้กูมีความทรงจำหลายๆอย่างทั้งความทรงจำที่ดีและความทรงจำที่เหี้ย JP ซิล่ามึงไอสัตว์ กูก็เลยเลิกไป ก่อนที่แม่งจะเหี้ยไปมากกว่านี้ ทำไมถึง นั่นกับตัวละครหลายตัวกูเปลี่ยนเรื่อยๆไอ้เหี้ย ปกช่องบอกรักซาคุยะกับโคอิจิแต่ทำไมถึง บอกชอบยูกาลินกับอายายะกูชอบเบียร์คุเรนไอ้สัตว์ รู้สึกไงกับพี่แซค เขาก็เป็นพี่ชายที่แสนดีนะเป็นพี่รักกูเลยแหละ เคยเกลียดพี่แซคไหม ต่อไปพี่แซคจะยิงกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย จะยึดอำนาจกุ๊บกลับเมื่อไหร่ กูเคยพูดไปใน April Fool Day เลยนะ เสียใจไหมที่โดนคนในกลุ่มทิ้ง <laughs> เม้นต่อมาจากคุณพีรวัตรนะฮะ เจอแต่ละคำถามไม่ถามดีกว่า อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวกลับมาถามก่อน แจกฟิกโอลินเมื่อไหร่1 ปีช่องฮะ ถามดีๆแล้วที่จะกลับมาเข้ากลุ่มโตโฮซีบีไหม ตามที่ผมเคยพูดไว้หลายๆครั้งว่า ถ้ากลับไปเนี่ย กลับไปเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันจะรู้สึกเสียใจมากกว่าการที่ไม่ได้กลับไปเป็นแอดมินเลยมันจะเสียใจมันจะช้ำใจมาก เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าได้กลับได้แหละโอเค โอเคมาเดี๋ยว ขอพูดแก้ก่อนคือ จากที่ตอบคำถามคุณพิรวัตรไปเนี่ยคือผมมีอาการเมาเมาเบลอๆในการตอบหน่อยคือ <laughs> ไม่ใช่ว่ากูกลับไปกูต้องไปแอดมินนะเว้ยกูถึงจะไม่เศร้าไม่อะไรคือ การที่กลับไปเป็นแอดมินเนี่ยแล้วมันได้เห็นกลุ่ม ที่ตัวเองเคยสร้าง สิ่งที่ตัวเองเคยทำไว้ ซึ่งปัจจุบันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ การที่เห็นแบบ การที่กลุ่มมันเปลี่ยนแปลงไปมีแอดมินทำโพสต์อย่างงู้นอย่างนี้ มันจะทำให้ผมรู้สึกเสียใจไปไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะที่แอดมินกลุ่มใหม่ของกลุ่มเนี่ยทำโพสต์ทำอะไรกิจกรรมสร้างกิจกรรมใหม่ๆแต่ผมรู้สึกว่าแบบ ทำไมวะ มันจะรู้สึกทำไมวะแต่ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า ทำไมมันจะทำไมอย่างนี้เว้ย ก็เลยกลายเป็นว่า พอนึกถึงแบบถ้าทำไมก็จะชวนให้คิดถึงว่าแบบถ้ากูไม่ออกจากกลุ่มนะแล้วพอนึกถึงอดีตแม่งจะทำให้เสียใจเลยเพราะอย่างนี้ผมเลยไม่กลับเป็นแอดมินคือไม่ใช่ว่า กูไม่ชอบแอดมินยุคกลุ่มใหม่นะกูว่าโอเคอยู่แหละแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นกลุ่มหรอกว่าแม่งเป็นยังไงแต่ว่าช่างแม่งเหอะเอาเป็นว่า เข้าใจนะสาเหตุที่กูไม่กลับไปเป็นแอดมินคือ แค่กูกลับไปถ้ากูกลับไปแล้วกูคิดถึงตัวเองในอดีตแต่กูก็รู้สึกเสียใจเว้ยกูเลยไม่อยากกลับโอเค คำถามต่อมาฮะจากคุณสุรวิทย์หรือคุณ ปังปอนของเรานั่นเองนะฮะ โปเกมอน XY เล่นใน DNS หรือในคอมครับอ้าว คุณพีรวัตรเราตอบมา 3DS ฮะ ถามอะไรวะ โอเคนะก็จบไปแล้วนะครับกับช่วง question and answer กระแดะมาไอ้เหี้ยก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจของคลิปต่อนะก็มีหลายคำถามเลยที่ผมตอบในนี้ก็กูไม่รู้กูทำอะไรเหี้ยก็สรุปตัวโฮยพวกมึงก็น่าจะได้ยินจากในนี้ก็ ไว้เจอกันนะฮะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจของคลิปต่อเนาะ ถ้าคลิปนี้งานเผามึงไม่ชอบอะไรไงก็ปิดไปแม่งเลยเหี้ยไม่ต้องสนใจกูแล้วก็ไปก่อนนะ sayonara bye เหี้ยเสียเวลากูเลยสัส